ของเรอัลนั้น เขาเป็นหนึ่งใน list ทางกราบซ้ายที่แอนเดียเบต้า มีโฟกัสที่นิโก้วิลเลียมและเรอัลสองตำแหน่งนี้เป็นคู่เปรียบกันนะครับเรอัลกับนิโก้วิลเลียม คืออาร์เซนอลจะต้องเซ็นคนใดคนหนึ่ง แต่สำหรับตัวของเรอัลเนี่ยนะครับเรอัลเนี่ยเป็น กองหน้าของเอซีมิลานทางกราบซ้ายตำแหน่งเดียวของนิโก้วิลเลียมคืออาร์เซนอลถ้าพลาดดิวนิโก้วิลเลียมเนี่ยก็จะมาเซ็นเรอัลสรุปง่ายๆ แต่ค่าตัวของลาฟาเอลเรอัลนั้นขึ้นอยู่กับตอนจบฤดูกาลนี้นะครับถ้าเกิดมิลานไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับลาฟาเอลเรอัลจะย้ายออกจากทีมไปนี่คือความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลใน2ดีลนะครับในรายงานจากโตโดฟูเจตพูดถึงสรุปแล้วนะครับ พูดถึงลาโตโรมาติเนสนะครับเงื่อนไขการฉีกสัญญาคือ128ล้านปอนด์ส่วนการโจมตีทางกลับซ้าย